ในนามของตัวแทนนักศึกษารุ่นสิบศูนย์หาดใหญ่นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และ กิจกรรมในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคณบดี เป็นผู้ ให้ความรู้ และก็ได้มอบประสบการณ์อันมีค่าของคณบดีให้กับนักศึกษา ที่มาร่วมในวันนี้ก็มีทั้งหมด สามสี่ รุ่นนะคะ และก็ มิตรภาพอันสูงสุดที่ได้จากกิจกรรมในวันนี้คือได้รู้จักกับ นักศึกษา ร่วมสถาบัน ของศูนย์จังหวัดอื่นๆ ก็มีอุบลราชธานี ขอนแก่น และก็ของตำรวจชุมชน และก็ ของศูนย์หาดใหญ่ ซึ่งเดินทางไกลมา ก็เป็นเกียรติค่ะที่ได้มารู้จัก พบปะ กับศูนย์ ร่วมวิทยาลัยในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้กิจกรรมนี้จะได้เป็นกิจกรรมที่มีต่อเนื่อง และอยากให้มี มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ครบทุกศูนย์ที่มีอยู่ในแต่ละจังหวัดทุกภาค นะคะ และก็ สิ่งที่ได้ในวันนี้ค่ะ คือจะได้สามารถนำไปบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตการทำงาน และสิ่งสำคัญในวันนี้คือสามารถนำความรู้ตรงนี้ ไปเพื่อ สอบประมวลความรู้ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เป็นมหาบัณฑิตอย่างเต็มตัวค่ะ สวัสดีค่ะ